สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เกราะต่อสู้สีทองแพรวๆปกคลุมทั่วร่างของเขาในขณะที่เขาถือหอกมังกรทองไว้ในมือนั่นคือถังโอหลินใช่ไหม เฉียนกูเตี่ยถิงรู้สึกตกใจเกินกว่าจะเชื่อเมื่อเห็นว่าถังโอหลินไม่เพียงแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่รัศมีของเขายังทรงพลังยิ่งกว่าเดิม เป็นไปได้อย่างไร เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเขาได้หักกระดูกของถังโอหลินไปหลายชิ้นระหว่างการโจมตีก่อนหน้านี้ มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้แล้วเขาฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร ถังเหรียญขึ้นไปบนท้องฟ้าในชุดเกราะต่อสู้ของเขาจากนั้นรัศมีของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นมาก อาณาจักรมังกรทองสีเลือดสามารถมองเห็นได้จางๆใต้ฝ่าเท้าของเขา มีประกายแสงสีแดงราวกับเลือดเมื่อส่องแสงไปยังคนทั้งเจ็ดในทีมของโรงเรียนสื่อไดเคอร์ ทันใดนั้นร่างของทุกคนก็สว่างไสวด้วยรัศมีสีแดงสีทองที่ยกระดับรัศมีโดยรวมของทั้งกลุ่มอย่างรวดเร็วช้าก่อนทันใดนั้นเฉียนกูตงเฟิงก็ตะโกนออกมาดังๆถังโอเหรนเลื่อนสายตาไปที่เขาได้พูดว่า มีอะไรอยากจะบอกงั้นเหรอท่านผู้นำเฉียนกูเฉียนกูตงเฟิงหันกลับมาที่ด้านข้างพ่อของเขาและมองไปที่ถังโอเหรนด้วยสายตาที่ร้อนแรงพูดขึ้นว่า ข้าไม่คิดว่าจะได้เห็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดจากโรงเรียนเสือไดเคอร์มากมายขนาดนี้เมื่อรวมทั้งสองด้านเข้าด้วยกันวันนี้พลังของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมากกว่าสิบคนแล้ว ถ้าเราจะออกไปสู้รบกันอย่างเต็มที่ข้าเกรงว่าเราจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆมันจะทำให้เกิดความปั่นป่วนเชิงพื้นที่และพายุธาตุซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผู้คนที่อยู่ด้านล่างของเราอาจส่งผลให้เกิดพายุธาตุในระยะยาว ข้าไม่คิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการเห็นทำไมเราไม่ทำแบบนี้ตราบใดที่โรงเรียนซือไรเคอร์ยินดีคืนหุ่นจักรกลขั้นเทพของเราเราก็ปล่อยเรื่องนี้ไว้ตรงนั้นเราจะซ่อมแซมหุ่นจักรกลที่เหลือด้วยตัวเองท่านคิดอย่างไรท่านเจ้าสำนักถัง ถังโอเหลียนเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยและพูดอย่างเฉยเมยว่า ท่านเป็นคนประณามเราต่อสาธารณะเพราะความผิดพลาดของท่านเองแต่ตอนนี้ท่านขอให้เราปล่อยให้เรื่องนี้เป็นไปแบบนี้ทำไมเราต้องทิ้งไว้อย่างนั้นข้าไม่แน่ใจว่าจะมีความปั่นป่วนเชิงพื้นที่ยิ่งไปกว่านั้นที่ระดับความสูงได้ระยะนี้โรงเรียนซือไหลเคอร์ของเรามีกลไกป้องกันของมันเองเฉียนกู่ตงเฟิงตอบด้วยท่าทีที่โกรธเคืองเล็กน้อยว่า หมายความว่าเจ้าต้องการที่จะต่อสู้ในการต่อสู้ครั้งนี้อย่างแน่นอนงั้นเหรอ ถังโอเหลียนยิ้มพูดขึ้นว่า ไม่ใช่เราที่เริ่มการยั่วยุนอกจากนี้ข้าได้กล่าวว่าน่านฟ้าของโรงเรียนซือไหลเคอร์ของเราจะไม่ถูกละเมิดนี่เป็นกฎเมื่อสองหมื่นปีที่แล้วและมันก็เป็นกฎของโรงเรียนซือไหลเคอร์ด้วย เราได้แสดงความเมตตาต่อผู้บุกรุกด้วยการไว้ชีวิตเขาแล้วแต่ท่านผู้นำเฉียนกูก็ยังมาขอของชิ้นนี้อีกงั้นเหรอ ความเย็นเป็นประกายในดวงตาของเฉียนกูตงเฟิงการสูญเสียของหุ่นจักรกลอื่นๆยังคงสามารถวัดได้ด้วยเงินแต่นั่นไม่ใช่กรณีของหุ่นจักรกลระดับเทพมันยากเกินกว่าจะผลิตหุ่นจักรกลแบบนี้ได้แม้ว่ามันจะไม่เท่ากับชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่คำแต่มันก็มีค่ามากกว่าชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำอย่างแน่นอนเนื่องจากหุ่นจักรกลระดับเทพจากสมาคมหุ่นจักรกลถูกใช้สำหรับการแสดงของหอจิตวิญญาณดังนั้นหอจิตวิญญาณจึงต้องแบกรับต้นทุนที่สูญเสียไปเฉียนกูตงเฟิงจะไม่รู้สึกเจ็บปวดจากการสูญเสียเงินจำนวนมากได้อย่างไรถึงกระนั้นสถานการณ์ก็พลิกผันพลังของฝ่ายตรงข้ามมีมากกว่า การกลับมาของถังโอหลินคือฟางที่ทำให้หลังอูฐหักเมื่อฝ่ายตรงข้ามมีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่ยิ่งใหญ่ห้าคนอยู่ข้างๆเป็นไปไม่ได้ที่หอจิตวิญญาณจะได้รับชัยชนะในการต่อสู้เจ็ดต่อเจ็ดโดยไม่คำนึงถึง หากพวกเขาแพ้การต่อสู้ไม่เพียงจะทำให้โรงเรียนหอจิตวิญญาณต้องอับอายเท่านั้นแต่ยังเป็นการทำลายชื่อเสียงของหอจิตวิญญาณด้วยนี่เป็นสิ่งที่เฉียนกู่ตงเฟิงไม่มีวันยอมทนเอาละนั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้แล้วอีกหลายปีข้างหน้าเราจะขอคำชี้แนะอีกครั้งเฉียนกู่ตงเฟิงแสดงการถวายบังคมด้วยการประสานมือไว้ข้างหน้าอกและทำความเคารพถังโอเหลนเขาโบกมืออันใหญ่โตเพื่อกวักมือเรียกคนของเขาและพูดว่าพวกเราไปกันเถอะ
จะ
ไม่ว่าฐานะของเฉียนกู่เตี่ยถิงจะเป็นที่นับถือเพียงใดเฉียนกู่ตงเฟิงก็ยังเป็นผู้นำหอจิตวิญญาณในปัจจุบันแถวของผู้คนจากหอจิตวิญญาณหันหลังกลับและจากไปหลังจากที่เฉียนกู่ตงเฟิงเรียกตัวพวกเขาพวกเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในทันที รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังโอเหลนเขาตะโกนออกมาดังๆขณะที่เขาจ้องมองไปที่เงา ของทีมหอจิตวิญญาณที่กำลังจะไป หวังว่าเราคงจะไม่ได้พบกันอีกมันจบลงแล้วงั้นเหรอพวกเขาไม่ได้สู้งั้นเหรอ การปะทะกันเกิดขึ้นเพียงอึดใจเดียวก่อนที่จะจบลง สมาชิกของสื่อทั้งหมดงุนงงพวกเขาเพิ่งใช้ช่องทางการประชาสัมพันธ์เพื่อโปรโมทการต่อสู้ครั้งนี้ถึงกระนั้นการต่อสู้ก็จบลงก่อนที่จะเริ่มต้นด้วยซ้ำ ตั้งแต่ต้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถังเหรียญถูกไม้เท้าทุบลงมาจากท้องฟ้า จากนั้นกลุ่มจากหอจิตวิญญาณก็ล่าถอยไปด้วยความยุ่งเหยิงที่น่าเศร้าและพวกเขาไม่ได้เอาหุ่นจักรกลระดับเทพของพวกเขากลับไปด้วยซ้ำช่างภาพทั้งหมดเงียบลงเฉพาะคนที่มีสายตาที่เฉียบแหลมเท่านั้นที่เห็นว่าหอจิตวิญญาณยอมรับความพ่ายแพ้พวกเขาเลือกที่จะล่าถอยแทนการเผชิญหน้าโดยตรงหลังจากเรียนรู้ว่าจำนวนของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่อยู่ข้างๆนั้นน้อยกว่าโรงเรียนซือไรเคอร์อย่างเห็นได้ชัด เฉียนกูตงเฟิงเป็นคนที่สามารถยืนยันหรือยอมจำนนต่อโอกาสที่จำเป็นและเขาได้แสดงความทะเยอทะยานของเขาแต่ทว่า หอจิตวิญญาณได้ถอยกลับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างเป็นทางการแต่การกระทำของพวกเขาก็ไม่ต่างอะไรกับการยอมแพ้ ความสามารถโดยรวมของโรงเรียนสื่อไดเคอร์ยิ่งทำให้ฝูงชนตกตะลึงตั้งแต่เมื่อไหร่ที่โรงเรียนสื่อไดเคอร์ที่สร้างขึ้นใหม่มีพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดถึงห้าคนแล้ว ความลับภายในของโรงเรียนสื่อไดเคอร์น่าประทับใจมากใช่ไหม ใครจะไปรู้ว่าแม้จะมีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนแต่โรงเรียนสื่อไดเคอร์ก็ไม่ยืนการที่จะทำศึกใหญ่กับหอจิตวิญญาณให้สำเร็จแม้ว่าจะเป็นศัตรูในทิศทางตรงกันข้ามก็ตาม แล้วอะไรคือสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้มีคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบมากเกินไปถึงอย่างนั้นสื่อต่างๆก็ได้รับประโยชน์จากหอจิตวิญญาณดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้วาจาโจมตีผู้มีพระคุณ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งพวกเขาทำได้เพียงใช้คำพูดคำกวมเพื่อปกปิดความเสียเปรียบของหอจิตวิญญาณในการต่อสู้ครั้งนี้ เจ้าเร่เฉียนกูเตี่ยถิงโกรธมากในขณะที่เขาบินกลับแม้ว่าเขาจะอายุมากแล้วแต่เขาก็ยังอารมณ์ร้อนและดื้อรั้นเฉียนกูตงเฟิงยิ้มอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่าข้าคิดไม่ออกเลยจริงๆว่าโรงเรียนซือไดเคอร์พบพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งสามคนนี้ที่ไหนพวกเขาเก่งเกินไปในการซ่อนความลับมันเป็นความผิดของข้าข้าจะตรวจสอบรายละเอียดเฉพาะของคนไม่กี่คนโดยเร็วที่สุด เฉียนกูเตี่ยถิงพูดด้วยความโกรธว่าจุดประสงค์ของการพูดตอนนี้คืออะไร เราแพ้แล้วมันน่าขายหน้า โรงเรียนซือไดเคอร์จะมีวิธีการดักจับคนเหล่านี้เป็นของตนเองอย่างแน่นอน ข่าวลือที่ว่าถังโอเหลนเป็นช่างฝีมือระดับเทพนั้นเป็นเรื่องจริงและนั่นเป็นส่วนที่หนักใจที่สุด เราต้องกำจัดถังโอเหลนนี้ให้เร็วที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หากไม่เป็นเช่นนั้นโรงเรียนซือไหลเคอร์จะสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ในอนาคต การปรากฏตัวของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดห้าคนทำให้หอจิตวิญญาณเครียดอย่างมาก แผนการของพวกเขาที่จะจำกัดการขายจิตวิญญาณนั้นล้าสมัยไปแล้วเมื่อโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้เปิดเผยความสามารถของพวกเขา มิฉะนั้นพวกเขาจะทำอย่างไรเมื่อพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งห้าของฝ่ายตรงข้ามมาเคาะประตูบ้านของพวกเขา การพ่ายแพ้ของพวกเขาจะมากเพียงใดโดยไม่คำนึงว่าพวกเขาจะสามารถทนต่อการมาเยือนได้หรือไม่ หอจิตวิญญาณเป็นองค์กรอันดับหนึ่งในทวีปและมีทรัพยากรที่ทรงพลังที่สุดแต่ทว่าทุกๆสาขาของหอจิตวิญญาณและแท่นบูชาวิญญาณสัตว์วิญญาณหมื่นปีมีตัวตนอยู่โดยมีตำแหน่งที่แน่นอน ถ้าโรงเรียนซือไรเคอร์ไม่สนใจชื่อเสียงของพวกเขาจริงๆและใช้ขุมพลังเหล่านี้เพื่อกำหนดเป้าหมายไปที่หอจิตวิญญาณพวกเขาคงมีปัญหาจริงๆไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถทำได้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับศัตรูที่ทรงพลังเช่นนี้ นี่เป็นเรื่องที่ทำให้เฉียนกูเตี่ยถิงหดหู่ที่สุด เฉียนกูตงเฟิงขมวดคิ้วลึกๆและพูดว่า ท่านพ่ออย่ากังวลกับเรื่องนั้นมากเกินไป เราจะหารือเพิ่มเติมเมื่อเราได้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วในทางกลับกันแคมเปญก่อนหน้าของเรายังคงมีประสิทธิภาพแต่ทว่าสถาบันการศึกษาของเราได้ลงทะเบียนนักเรียนใหม่จำนวนมากอยู่แล้วและจำนวนทั้งหมดก็ยังมากกว่าของโรงเรียนซือไหลเคอร์อยู่มากไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านักเรียนสำหรับสถาบันการศึกษาของเราหลังจากที่เราฟื้นตัวแล้ว เราสามารถวางแผนต่อไปโดยกำหนดเป้าหมายในปีหน้าโดยการแข่งขันเพื่อนักเรียนเราสามารถดำเนินการต่อไปอีก สองถึงสาม ปีจนกว่าโรงเรียนจิตวิญญาณของเราจะเท่ากับโรงเรียนซือไหลเคอร์เป็นอย่างน้อย เมื่อถึงตอนนั้นพวกเขาจะไม่สามารถรักษาชื่อเสียงในฐานะสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งของทวีปได้เพราะพวกเขาจะไม่มีวันได้พลังที่เคยมีกลับคืนมา เฉียนกูเตี่ยถิงจ้องมองมาที่เขาอย่างเย็นชาพูดขึ้นว่า ดูต้นกำเนิดและภูมิหลังของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดทั้งสามนี้ก่อนที่เจ้าจะทำอย่างอื่นข้าจะกลับแล้วด้วยเหตุนี้ระดับเสมือนเทพจึงจากไปอย่างกระทันหันเฉียนกูตงเฟิงถอนหายใจกับตัวเองเขาทราบดีว่าท่านพ่อของเขาไม่พอใจ กับการแสดงของเขามากขึ้นเรื่อยๆ เฉียนกูฉิงเฟิงไม่แม้แต่จะพูดอะไรอีกเขาจากไปพร้อมกับภรรยาในอ้อมแขนของเขา เขารู้สึกไม่พอใจมากยิ่งขึ้นเพราะภรรยาของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายพวกเขาก็ยังพ่ายแพ้ เขาจะไม่ได้รู้สึกหดหู่เพราะเหตุนั้นได้อย่างไร มีเพียงพรหมยุทธ์นกฟีนิกซ์สวรรค์เลิ่งเหยาจูเท่านั้นที่ถอนหายใจเบาๆด้วยความชื่นชมเธอพูดว่าเด็กคนนั้นถังโอรินน่าประทับใจจริงๆใช่ไหม เฉียนกูตงเฟิงหันศีรษะไปด้านข้างและมองดูเธอ เขากล่าวว่าหากนาน่าไม่ได้ฝึกฝนอยู่ในวันนี้ ผลลัพธ์ของวันนี้อาจแตกต่างออกไป นาน่าบอกเจ้าหรือยังว่าเมื่อไหร่เธอจะทะลุขีดจำกัด เรื่องเหยาจูตอบเสียงทุ้มว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปเร่งรัดเธอได้ นาน่าได้เกินความคาดหมายของข้าไปแล้ว ด้วยการมาถึงอาณาจักรปัจจุบันของเธอ ตั้งแต่อายุยังน้อย เฉียนกูตงเฟิงถอนหายใจพูดขึ้นว่า ไม่ใช่ว่าข้ากำลังรีบทำสิ่งนี้ แต่ข้าเกรงว่านาน่าจะเป็นคนเดียวในรุ่นต่อไป ที่สามารถปราบปรามถังโอรินได้ โชคดีที่ โชคดีอะไร เรื่องเหยาจูถามด้วยความสับสน เฉียนกูตงเฟิงยิ้ม เพราะเขารู้สึกอารมณ์ดีขึ้นเล็กน้อย เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โชคดีที่กูเย่นาอยู่ข้างเขาทั้งหมด หากไม่เป็นเช่นนั้น มันจะยิ่งเป็นปัญหามากขึ้น หากเธอเกี่ยวข้องกับถังโอรินอย่างแท้จริง เพิ่มการสนับสนุนสถาบันการศึกษาต่อไป ข้าเชื่อว่าเราสามารถพึ่งพาการสนับสนุนที่เพียงพอ เพื่อลงทะเบียนนักเรียนชั้นนำจำนวนมากที่สุด เฉียนกูตงเฟิงกล่าวด้วยเสียงทุ้มแม้ว่าเขาจะต้องเสียสละทรัพยากรและความลับภายใน เขาจะต้องได้รับชัยชนะในการต่อสู้เพื่อนักเรียนอย่างแน่นอน ผู้คนจากโรงเรียนซือไดเคอร์ลงมาที่พื้น ขณะที่เขาจ้องมองไปที่เงาของฝั่งตรงข้าม ทางโอเรนรู้สึกโล่งใจ ในที่สุดฝ่ายของเขาก็สามารถได้ผลลัพธ์ตามที่คาดการไว้ ในความเป็นจริงทางโอเรนไม่ต้องการมีส่วนร่วมในรอบสุดท้ายของการแข่งขัน นอกเหนือจากนั้นเหตุผลหลักคือสิ่งอำนวยความสะดวกที่สร้างขึ้นใหม่ สถานที่ตั้งอยู่ใกล้กับโรงเรียนซือไดเคอร์และทะเลสาบเทพสมุทรมาก และระบบป้องกันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ความพยายามของพวกเขาจะสูญเปล่า หากมีสิ่งใดเสียหายในระหว่างการต่อสู้ยิ่งไปกว่านั้น เขากังวลว่าทีมของหอจิตวิญญาณจะทำร้ายผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังดูการต่อสู้ด้านล่างโดยไม่ได้ตั้งใจ หากพวกเขาหมดหวัง เป็นผลให้ทุกสิ่งที่พวกเขาทำก่อนหน้านี้ มีความหมายเพื่อนำไปสู่ชัยชนะในรอบสุดท้าย โดยไม่ต้องต่อสู้ ในขณะเดียวกันก็หมายถึงการแสดงความสามารถอันทรงพลังของโรงเรียนซือไดเคอร์ ให้คนทั้งทวีปได้เห็นสิ่งนี้ จะเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเรียนที่ต้องการลงทะเบียนเรียนในโรงเรียนซือไดเคอร์ ต่อหน้าพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้า ปัญหามากมายจะไม่เป็นปัญหากับพวกเขาอีกต่อไปนอกจากนี้ เจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์รุ่นใหม่ ยังได้แสดงความสามารถซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศทางวิชาการของโรงเรียนซือไดเคอร์อีกด้วย การต่อสู้สิ้นสุดลง เมื่อหอจิตวิญญาณล่าถอย โรงเรียนซือไดเคอร์ไม่จำเป็นต้องประกาศ เพราะพ่อแม่รีบพาลูกๆไปลงทะเบียนเรียนในโรงเรียนซือไดเคอร์ทันที หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ โรงเรียนซือไหลเคอร์ที่สร้างขึ้นใหม่ ก็ตั้งมั่นได้ในที่สุด ความคืบหน้าต่อจากนี้จะขึ้นอยู่กับนักเรียนใหม่คุณภาพของนักเรียนใหม่จะส่งผลต่ออนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นนักเรียนชุดแรกหลังจากที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ถูกสร้างขึ้นใหม่ อูเหรนเจ้าเป็นอะไรไหมหยวนเอินเจิ้นเทียนถามด้วยความกังวล ถังโอเหรินยิ้มและพูดว่า ข้าสบายดีไม่ต้องกังวล แต่ทว่าความสามารถของเฉียนกูเตี่ยถิงนั้นทรงพลังอย่างแท้จริง ข้ารู้สึกทรมานอยู่ช่วงหนึ่ง ระหว่างการปะทุครั้งก่อน อย่าเร่ยิ้มและพูดกับหยวนเอินเจิ้นเทียนว่า ไม่ต้องกังวลท่านผู้อาวุโสเจิ้นเทียน ข้าเป็นแม่ของเขาและข้าไม่กังวล เขาจะไม่สบายได้อย่างไร ขณะที่เธอพูด เธอมองไปที่ถังโอหลินด้วยรอยยิ้ม แม่และลูกชายจ้องตากันและยิ้มอย่างจริงใจ ทันใดนั้นชายวัยกลางคนที่น่ากลัวก็เดินผ่านไป เขามองถังโอหลินขึ้นและลงด้วยความสับสนและถามว่า เป็นไปได้ยังไง ข้ารู้สึกได้ชัดเจนว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการกระแทกอย่างแรงก่อนหน้านี้ ความสามารถในการฟื้นตัวของเจ้าท้าทายสวรรค์มากเกินไปใช่ไหม ไม่เป็นไปไม่ได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถฟื้นฟูได้ ด้วยความสามารถในการฟื้นฟูของเจ้า เจ้าไม่มีบาดแผลภายในใช่ไหม ถังหลินส่ายหัวและยิ้มอย่างขมขื่นพูดขึ้นว่า ข้าไม่เป็นไรจริงๆ ไม่ต้องกังวล ในความเป็นจริงถังหลินรู้สึกค่อนข้างไม่แน่ใจ เกี่ยวกับการเกี่ยวข้องกับชายคนนี้ เขาไม่ได้รวมอยู่ในแผนเดิมของเขาท้ายที่สุด เขาเพิ่งมาถึงโรงเรียนซือไดเคอร์เมื่อไม่นานมานี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันนั้น ท่านปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรมีคนมาหาท่าน ถังโอเหรนเพิ่งเสร็จสิ้นการตีเหล็กสำหรับวันนั้น ในขณะที่เขากำลังจะไปทานอาหารเย็นอย่างเหนียนเชี่ย อดีตศิษย์ลานด้านในที่กลายมาเป็นอาจารย์ลานด้านนอกก็มาหาเขา หยางเหนียนเชี่ยเป็นที่รู้จักในนามราชาหมีในโรงเรียนซือไรเคอร์ เขาเป็นหนึ่งในนักเรียนที่โดดเด่นในรุ่นของเขาอย่างเหนียนเชี่ย อู่ซือตั๋ว และอีกสองสามคนเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดในสถาบันนอกเหนือจากถังโอหลินและกลุ่มของเขา ตลอดเวลานี้ พวกเขาฝึกฝนอย่างหนักโดยมีถังโอหลินเป็นเป้าหมายแต่ทว่าโชคลาภได้ยิ้มให้กับถังโอหลินและความเร็วในการยกระดับของเขาก็เร็วเกินไป สำหรับพวกเขาดังนั้นความเหลื่อมล้ำระหว่างพวกเขาจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนี้อูซือตั๋วมีฐานการฝึกฝนที่สูงที่สุดในหมู่พวกเขาและกลายเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์อย่างเหนียนเชี่ยได้ฝึกฝนจนถึงระดับ เจ็ดสิบเก้า เช่นกัน และเขาอยู่ห่างจากระดับ แปดสิบ วิญญาณพรหมยุทธ์เพียงก้าวเดียว เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากสำหรับคนที่จะบรรลุสิ่งนี้ในวัยของหยางเหนียนเชี่ยแต่ทว่า เขารู้สึกท้อแท้อย่างมาก ทันทีที่เขานึกถึงถังโอเหรนฐานการฝึกฝนของซูหยูเฉิงและหลัวกุยซิง เกือบจะเหมือนกับหยางเหนียนเชี่ย พวกเขายังไม่ถึงระดับวิญญาณพรหมยุทธ์แม้จะผ่านการฝึกฝนมาหลายปี แท้จริงแล้ว งูหยกเจิ้งอี้หรันได้ตามมาด้านหลังและแซงหน้าไป เขาเพิ่งไปถึงระดับ แปดสิบ เมื่อไม่กี่วันก่อนและขึ้นสู่อาณาจักรวิญญาณพรหมยุทธ์ ผู้คนจากรุ่นของพวกเขาถือว่าเติบโตเต็มที่ณจุดนี้ โดยธรรมชาติและพวกเขาจะต้องทำงานเป็นอาจารย์ ในร้านด้านนอกหลังจากสร้างโรงเรียนซือไดเคอร์ขึ้นมาใหม่ ไม่มีทางเลือกเพราะไม่มีอำนาจ มีคนมาหาข้างั้นเหรอ ถังเหรียญรู้สึกไม่แน่ใจ ใช่ เป็นชายวัยกลางคน ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในวัยสี่สิบ เขาไม่ได้ดูดีขนาดนั้น หยางเหนียนเชี่ยตอบ ขอบคุณ ข้าจะไปดูที่นั่น ผู้ชายคนนี้อยู่ที่ไหน ถังโอหลินถาม เขาถูกพาไปที่ห้องประชุม แต่ทว่าชายคนนี้แปลกเล็กน้อย ข้าไม่สามารถบอกความลึกของฐานการฝึกฝนของเขาได้ หยางเหนียนเชี่ยตอบอย่างนุ่มนวล ตกลง หยางเหนียนเชี่ยไม่สามารถมองเห็นฐานการฝึกฝนของชายคนนั้นได้ แม้ว่าหยางเหนียนเชี่ยจะเกือบเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์ นั่นหมายความว่าฐานการฝึกฝนของชายผู้นี้อยู่ในระดับสูง และเขาอาจเป็นผู้มีพลังอำนาจในระดับราชทินนามพรหมายุทธ์ คนแปลกหน้าที่เป็นราชทินนามพรหมายุทธ์มาที่นี่เพื่อพบข้างั้นเหรอ พวกเขาอยู่ในโรงเรียนซือไดเคอร์ดังนั้น จึงไม่มีอะไรต้องกังวลมากนักถังโอเหรนบอกให้หยางเหนียนเชี่ยกลับไปก่อนและเดินไปที่ห้องประชุมของอาคารวิชาการหลักด้วยตัวเขาเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ